สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มันต้องการเดานะฮะว่า
อืม
คือเมื่อก่อนจะมีคนเดาว่าถ้าคุณทักษิณเนี่ยจะได้รับการพักโทษหรือไม่แล้วก็รอลุ้นว่า
อืม
18 กุมภาพันธ์ได้รับการพักโทษแล้วก็กลับไปอยู่บ้านหรือไม่ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนแต่เรื่องวันเนี่ยเดี๋ยวดูกันอีกทีแต่พักเนี่ยพักแน่ๆค่ะอ่ะรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ
ครับ ประเด็นนี้นะครับทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับมีการกล่าวถึงกรณีการพักโทษนายทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับว่าเรื่องนี้ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับได้เสนอเรื่องการพักโทษมาที่กระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับและมีคณะร่วมกันพิจารณานะครับเนื่องจากการพักโทษในครั้งนี้มีผู้ได้รับสิทธิ์เข้าเกณฑ์เนี่ย945
ค่ะ
คนครับซึ่งทางคณะอนุกรรมการพักโทษได้มีการอนุมัติไปทั้งสิ้นครับ930 คนครับโดยมีส่วนหนึ่งที่ไม่ได้อนุมัติก็ประมาณ15 คนนะฮะทั้งนี้การพักโทษครับอยู่ในกฎหมายของกรมราชทัณฑ์มาตรา 52 ครับซึ่งนะฮะการจะพิจารณาบุคคลที่ได้รับการพักโทษก็คือจะต้องเข้าเงื่อนไขติดคุกมาแล้ว 6 เดือนหรือ 1 ใน 3 หากอันไหนมากกว่ากันให้ใช้เกณฑ์อันนั้นครับแต่โทษต้องเหลือไม่เกิน 10 ปีครับซึ่งการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายครับโดยแต่ละเดือนเนี่ยการพักโทษจะมีเฉลี่ยประมาณนี้แหละอย่างก่อนหน้านี้ก็มีการเสนอมา 1,000 คนทางคณะอนุกรรมการพักโทษก็จะอนุมัติประมาณ 930 คนเช่นกันครับโดยในครั้งนี้คุณทวีบอกนะครับว่ามีชื่อของนายทักษิณด้วยครับซึ่งคณะอนุกรรมการพักโทษนะเห็นชอบตามที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์เสนอครับเนื่องจากเกณฑ์ของคุณทักษิณนะอยู่ในกลุ่มเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรืออายุ 70 ปีขึ้นไปครับส่วนจะได้การพักโทษวันไหนพลตำรวจเอกทวีขออภัยครับพันตำรวจเอกทวีกล่าวนะครับว่านายทักษิณต้องโทษ 1 ปีถ้า 1 ใน 3 คือ 4 เดือนแต่กรณีของนายทักษิณพอครบ 6 เดือนก็เป็นอัตโนมัติที่ได้รับการพักโทษครับส่วนจะได้รับการพักโทษวันใดนั้นต้องไปไล่วันดูเองแต่เราไม่มีวันหยุดอะไรถ้าได้รับวันครบเกณฑ์ก็จะเป็นสิทธิ์ของผู้พักโทษครับทางกรมราชทัณฑ์ก็จะมีการประสานกันครับทั้งนี้อยากจะเรียนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกตินะตนได้ตรวจสอบว่าโครงการการพักโทษกรณีเจ็บป่วยร้ายแรงพิการหรืออายุ 70 ปีมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2546 ครับจนถึงปัจจุบันมีอยู่จำนวนทั้งสิ้น 2,240 คนซึ่งนอกจากการพักโทษแล้วยังมีการยกเลิกการพักโทษก็ได้นะครับเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาต้องมีการปฏิบัติตามเกณฑ์ที่ทางอนุกรรมการกำหนดขึ้นครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจเอกทวีครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกันครับ
เชิญ
ในรายงานการประชุมมีด้วยครับ มี
อนุมัติ
คณะกรรมการพักโทษก็ เมื่อได้พิจารณาก็เห็นชอบตามที่อธิบดีเสนอ
ยัง
เนื่องจากเกณฑ์ของท่านอยู่ในกลุ่ม เขาเรียกเป็นกลุ่มนะฮะ เจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการหรืออายุ 70 ปีขึ้นไปเขาใช้คำว่าหรือ
อย่างนี้จะได้พักโทษวันไหนคะเริ่มออกจากคุก
ก็พอครบ6 เดือนของเกณฑ์ท่านเนี่ย ท่านโทษปีหนึ่งถ้า1 ใน 3 4 เดือนเกณฑ์ของท่าน6 เดือนก็ พอครบ6 เดือน ก็เป็นอัตโนมัติได้รับการพักโทษ
ก็คือวันที่17นะคะ
ก็ต้องไปไล่วันนะคือเราไม่มีวันหยุดอะไร ถ้าได้รับครบเกณฑ์ก็เป็นสิทธิ์ของผู้พักโทษครับทางราชทัณฑ์ต้องประสานกัน ก็อยากจะเรียนว่ามันเป็นเรื่องปกติฮะผมได้ตรวจสอบว่า โครงการการพักโทษกรณี เจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรืออายุ 70 ปีเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2546 แล้วก็ตั้งแต่ปี 2546 มาถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ 2,240 คนแล้ว และครั้งนี้ก็จะมี พร้อม ครั้งนี้ก็มีอีก 8 คน ซึ่งมีบุคคลอื่นๆนอกจากการพักโทษแล้วมันยัง
ขณะที่นายกเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกในเรื่องเดียวกันว่านายทักษิณชินวัตรเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีมีชื่อได้รับการพักโทษก็เป็นไปตามกฎหมายและก็ระเบียบของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วส่วนกรณีที่ขณะนี้มีกลุ่มเคลื่อนไหวที่คัดค้านการพักโทษดังกล่าวนายกก็บอกนะคะว่าเราก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมายนายทักษิณเองก็เคยเป็นอดีตนายกมาหลายปีแล้วก็เป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะทำประโยชน์มาอย่างยาวนานด้วยเป็นนายกรัฐมนตรีที่รับความนิยมชมชอบอย่างสูงสุดท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยและความจริงเมื่อนายทักษิณออกมาแล้วก็ถือว่าเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งเรื่องในอดีตก็ถือว่าเป็นเรื่องในอดีตนะและก็ได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ค่ะนายทักษิณก็มีลูกมีหลานที่สำคัญนะลูกสาวคนเล็กคือ
คุณอุ๊งอิ๊ง
คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะแล้วตนเนี่ยก็คือท่านนายกนะคะเชื่อว่าท่านก็คือพูดถึงคุณทักษิณนะจะมีคำแนะนำดีๆที่ใช้เป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์แล้วลูกก็จะนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการบริหารประเทศได้ปัจจุบันเนี่ยนายทักษิณมีหลานถึง7คนในฐานะที่ตนเนี่ยเป็นพ่อคนก็เข้าใจความรักคุณปู่หรือคุณตาที่มีให้กับลูกกับหลานก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของท่านนะยืนยันว่าตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เนี่ยเราทำตามทุกอย่างเข้าเกณฑ์หมดก็ว่ากันไปตามกฎหมายแต่ก็ยังไม่ทราบนะคะว่านายทักษิณเนี่ยจะรับการปล่อยตัวเมื่อไหร่ค่ะทั้งนี้ถ้าในอนาคตมีโอกาสได้มีการขอคำปรึกษาจากนายทักษิณหรือไม่นะคะนายกเศรษฐาบอกว่าตนพร้อมจะพูดคุยนะกับคนที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติทุกคนเลยทั้งพรรคตรงข้ามก็ดีฝ่ายค้านก็ดีอดีตนายกทหารตำรวจในอดีตก็พูดคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะมาดูคนนี้ค่ะขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะก็บอกว่า
ครับ
เพิ่งทราบจากข่าวออนไลน์ค่ะว่ามีรายชื่อของนายทักษิณจริงๆแล้วเนี่ยทางครอบครัวก็ทราบหลักการอยู่แล้วว่าเมื่อครบ 6 เดือนก็ได้รับการพักโทษแต่ก็ยังไม่เคยได้รับการคอนเฟิร์มนับว่าเป็นข่าวดีในวันนี้ส่วนจะได้เห็นนายทักษิณปรากฏตัวหรือไม่นั้นนะคะนางสาวแพทองธารก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าวันที่ออกเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ก็จะมีการคุยกันแหละในวัน2วันนี้แน่นอนเมื่อนายทักษิณกลับบ้านก็จะได้พักคุณหมอคิดว่าโอเคเมื่อไหร่ตนก็คิดว่านายทักษิณคงออกมาด้านนอกแน่นอนเพราะอยู่ในห้องมาเป็นระยะเวลา 6 เดือนอย่างไรก็ตามขณะนี้คุณหมอก็ไม่บอกว่าจะทำอย่างไรต่อแต่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการได้คุยกันไว้ว่าหากได้รับการพักโทษก็จะนัดให้คุณหมอไปหาที่บ้านเพื่อเช็คอาการและก็คอนเฟิร์มเรื่องต่างๆแต่ตอนนี้ยังไม่มีการบอกว่าต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งค่ะ
ครับคุณอุ๊งอิ๊งยังระบุนะครับว่าตอนนี้ทางครอบครัวครับได้เตรียมบ้านจันทร์ส่องหล้าไว้เตรียมรับนายทักษิณแล้วครับเมื่อถามนะครับว่ามีหลายกลุ่มที่ออกมาคัดค้านเรื่องการพักโทษของนายทักษิณกังวลว่าจะมีเรื่องความขัดแย้งตามมาหรือไม่ครับประเด็นนี้ครับคุณแพทองธารกล่าวนะครับว่านายทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำเพื่อประเทศชาติมาอย่างมากมายออกไปนอกประเทศถึง17ปีตนทราบดีว่า17ปีที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไม่รู้จักท่านแต่หากได้ดูได้ทราบก็จะได้ทราบว่าท่านเนี่ยได้ทำเพื่อประเทศชาติมากมายได้รับความยุติธรรมและไม่ยุติธรรมปะปนกันไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฉะนั้นสำหรับครอบครัวเองก็ยืนหยัดให้ความมั่นใจกับท่านว่าการที่ท่านกลับมารับโทษและอยู่ในที่จำกัดเป็นระยะเวลาถึง6เดือนในขณะที่อายุถึง75ปีวันนี้ถึงเวลาได้พักโทษแล้วได้กลับบ้านก็ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อจะกลับมาใช้ชีวิตในเมืองไทยในที่จากไปกว่าเกือบ20ปีนะครับเมื่อถามต่อว่าจะไปดูแลคุณพ่อเนี่ยที่บ้านจันทร์ส่องหล้าหรือไม่หลังจากได้รับการพักโทษแล้วครับประเด็นนี้ครับนางสาวแพทองธารถามกลับมายังผู้สื่อข่าวว่าอยากให้ลองเดาดูผู้สื่อข่าวตอบไปว่าไปทำให้นางสาวแพทองธารหันมายิ้มและกล่าวว่าก็จะขนลูกไปหาคุณตาให้หมดเลย